สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยและบริษัทสยามไดกินเซลส์จำกัดจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพรายการไดกินวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ชั้น ยี่สิบสี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษาการกีฬาแห่งประเทศไทย นายสมพร ใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายณัฐวุฒิเรืองเวชรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์นายสราวุธเติมภักดิ์ศักดิ์ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริษัทสยามไดกินเซลจำกัด มิสเตอร์เคนอิจิฟูจิตะ ประธานบริษัทมิกาซ่าอินดัสทรีไทยแลนด์จำกัด นายทิติพฤชอุ่ม รองประธานอำนวยการบริษัทแกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัด และเรืออากาศโทชานิตวงศ์ประเสริฐ รองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ร่วมกันแถลงข่าวในครั้งนี้ การแข่งขันไดกินวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด จะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบหก ทีม แบ่งเป็นทีมชาย แปด ทีมได้แก่ Air Force มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่า วิสาขา ปินส์ วี ซี ไดมอนด์ฟุต วี ซี พิษณุโลก วี ซี นครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี และเกษตรศาสตร์ วี ซี ประเภททีมหญิง แปด ทีมได้แก่ ทรีบอร์ดแบนนครนนท์ ขอนแก่นสตาร์ วี ซี สุพิมพ์ชลบุรี อีเทค อาร์ เอส ยู วี ซี ไดมอนด์ฟุต วี ซี โปรเฟก วี ซี นครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี และสมุทรปราการ วี ซี สนามการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สาม สนามได้แก่ อาคารกีฬานิมิตบุตร กรุงเทพมหานคร เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store งามวงวาน จังหวัดนนทบุรี และ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ กรุงเทพมหานคร โดยในเลกที่หนึ่ง แข่งขันแบบพบกันหมด คัดเอาเพียง หก ทีมผ่านเข้าสู่ในเลกที่สอง และคัดเอาอีก สี่ ทีมเพื่อผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ซึ่งจะแข่งขันแบบพบกันหมด สอง รอบ ผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดก็จะคว้าแชมป์ไปครอง
ไทยแลนด์ลีกปีนี้เราก็ในช่วงเริ่มต้นนะครับ เราก็ค่อนข้างมีปัญหาจาก ภาวะวิกฤตของโควิด ก็ทำให้ ผู้สนับสนุนนะครับ บางรายก็ถอนตัวไป เรามีเวลาเตรียมตัวก็ค่อนข้างสั้นนะครับ แค่สองเดือน แต่ก็ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของสมาคมที่จะต้องจัดการแข่งขันไทยแลนด์ลีกกีฬาอาชีพนะครับ ให้ ให้ดำเนินการต่อไปได้นะครับ เราก็ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรนะครับ ที่มาร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับ ทำให้การแข่งขันปีนี้เนี่ยสามารถดำเนินการไปได้ และที่สำคัญเราก็ได้รับความร่วมมือจากสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้ง สิบหก สโมสร ทั้งชายและหญิงเนี่ย ด้วยความเข้าใจที่ดีต่อกัน และที่สำคัญก็คือด้วยความรักในกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ทุกคนก็เลยร่วมไม้ร่วมมือกัน ก็ทำให้สิ่งที่เราวิตกวิตกนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกว่าไทยแลนด์ลีกปีนี้เราอาจจะต้องเลื่อนไปหรืองดจัดไปเนี่ย ก็ทำให้สามารถเรากลับมาจัดการแข่งขันได้ และเราก็ยืนยันนะครับว่าเราจะจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานเดิมนะครับที่เราเคยจัดมา เพราะว่านี่เป็นรายการอาชีพที่เราจะต้องพัฒนาทั้งในส่วนของ เทคนิคการแข่งขัน และในขณะเดียวกันก็ถือเป็นการเป็นการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาไปสู่อาชีพ และไปสู่การเป็นทีมชาติในอนาคตด้วยนะครับ ก็ขอยืนยันกับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ติดตามชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็น บี ที แล้วก็ในช่องของ TVA Channel นะครับ ได้ทุกคู่นะครับ แล้วก็มาติดตามชมกันในสนามแข่งขันนะครับ ทั้งที่อาคารนิมิบุตร และก็ที่เดอะมอลล์นะครับ ซึ่งเราเชื่อมั่นว่าการแข่งขันปีนี้ ทุกทีมเตรียมทีมกันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็คงจะมีความสนุกไม่แพ้กว่าทุกๆปีที่ผ่านมาครับ ก็เราเนี่ยความจริงสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลกับทางโควิดเนี่ยนะเราผ่านมาตั้งแต่แรกๆเลยนะตั้งแต่เกิด เล็กเป็นกีฬาชนิดเดียวช่วงแรกที่จัดโดยไม่มีคนดู แล้วก็เป็นกีฬาชนิดแรกที่จัด ในวันแรกที่เปิดให้มีคนดูนะฮะแล้วเราก็มีมาตรการมาตลอด เพราะเราจัดในรุ่นทุกรุ่นอายุมาเราก็ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิดมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเรามีประสบการณ์และเราก็มีความ มีความ ตระหนักนะครับในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ผมเองก็ได้กำชับกับผู้ที่จัดการแข่งขัน แล้วก็ขอความร่วมมือกับทางสโมสรต่างๆ ว่าขอให้ได้เข้มงวดนะครับในการปฏิบัติตามมาตรการที่ทางรัฐบาลกำหนด เพื่อจะได้ช่วยกันนะครับ ป้องกันโควิดไม่ให้เกิดขึ้นในวงการกีฬาวอลเลย์บอลหรือในประเทศไทยของเรา เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียชื่อเสียง หรือว่าทำให้การแพร่ระบาดในประเทศไทยเรา ซึ่งในขณะนี้ก็เป็นไปด้วยดีเนี่ยมันก็จะทำให้ มีปัญหาในประเทศของเราได้นะครับ